บ้านโนนหมากมุ่นชายแดนไทยกัมพูชา อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ที่ครั้งหนึ่งเคยเผชิญสงครามอันดุเดือด ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เวลา แปดโมงเช้า กองทัพเวียดนามรุกล้ำเข้ามายึดพื้นที่บ้านโนนหมากมุ่น เมื่อสถานการณ์วิกฤตคำสั่งด่วนจากกองทัพภาคที่ หนึ่ง ส่งตรงถึงพันโท อนนท์จันบาง ผู้บังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สองร้อยเอ็ด ให้ย้ายกองร้อยปืนใหญ่หนักขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แบบ เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด ไปที่บ้านโคกสว่าง เพื่อสนับสนุนการรบของกองกำลังราบพันโท อนนท์ขึ้นบินตรวจการทางอากาศและพบกำลังศัตรูซ่อนตัวตามแนวชายป่าใกล้หมู่บ้านโนนหมากมุ่น เขาตัดสินใจใช้การยิงสนับสนุนจากปืนใหญ่หนัก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ทำลายกลุ่มกำลังของข้าศึกจนไม่สามารถรวมกำลังได้อีก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม การยิงแบบพร้อมกันณเป้าหมายหรือ ที โอ ที ถูกนำมาใช้ฐานยิง ห้า แห่งรวมปืนใหญ่ ยี่สิบ กระบอกโจมตีเป้าหมายศัตรูพร้อมกันในเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ผลจากการยิงสามารถทำลายการเตรียมบุกของข้าศึกได้อย่างราบคาบ การยิงครั้งนั้นทำให้ข้าศึกสูญเสียกำลังพลมหาศาลต้องใช้รถบรรทุกถึง สี่สิบ เที่ยวขนศพและผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ มันคือจุดเปลี่ยนของสมรภูมินี้ ยุทธการปืนใหญ่ที่แม่นยำและรุนแรงทำให้ไทยครองความได้เปรียบและประสบชัยชนะ ชาวบ้านโนนหมากมุ่นได้กลับมาใช้ชีวิตสงบสุขอีกครั้ง